สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาในช่วง บรรยากาศฝนตกเนาะเพิ่งตกกี้นี่พี่น้อง เป็นครั้งแรกของปีนี้เนาะ เพราะว่าปีนี้ฝนบ่ตกทั้งปีเลยตกแต่ก็ตกบ่แห้งดอกพี่น้อง ฟ้าบ่ได้ฮ้องเนาะอึ่งก็คือสิบ่ออกดอก
นี่
สิเอื้อนแล้วได้นี่พี่น้องเอ้ย ตกแป๊บเดียวเนาะ
เออ ชื่อแหละ
น้ำหากะไหล ดินยังฮอดบ่อิ่มน้ำซ้ำพี่น้อง
เออไม่คือ
พูดปิ้วครั้งแรกของปีพี่น้อง ฝนโหย ฝนทำหมักม่วง
เออ
ฝนทำหมักม่วง
คือ
ฝนโหยอันดอก หมักลำไย
ไม่ค่ายเขา
ปาดโต
ไม่ที่มันก็ได้
ครั้งแรกของปี ครั้งแรกอีหลีอหลอเนาะ ดีแต่มันบ่มีลมพี่น้องเนาะ มีแต่ฝน เพิ่นตกมาให้ บัดนี้จักจั่นก็คือสิหลายดอกบัดนี้เพราะว่า แมงขนอกแมงขนูนเนาะ คักแล้วคักแล้วคักแล้ว อืม
น่ะเบิดแล้วว่ะ
ไม่รู้เขาเลย
เบิดส่ำนี้เนาะ
เออออกว่าแบบเนาะ
มันสิพอออกอยู่บ่ผดังก็บ่ฮ้องซ้ำ ฝนก็ตกน้อยเดียวหนึ่ง
พอได้แตกมันออกอยู่เนาะ
เออคันผดังแตกค่ะคืออยู่ดอก
ไอ้ไอ้ว่าเรา
ไม่ไม่ได้
เนี่ยพยางอยู่
ไม่ใช่
อยู่กันนะ บ้านสามบ่
ไม่ได้
ผดังก็บ่ได้ฮ้อง
ตาตาเลย
พอได้แต่ฮือฮือฮือ
แล้วมันก็แซงมันหรอก
ว่ามันทางเขา
โอ้ยพอสิตกบ่สิให้แต่เฮิงแน่เนาะ
เป็นจะได้ คนรวยมันก็ได้ ไม่อยู่ อันนี้มันก็สุ่ม
ล้างสายคาพี่น้องจากลายคาสายคาแดงๆ <laughs> ตอนน้ำไหลทำอีดปุ้ยน้ำขี้ดินเนาะมันไหลลง น้ำบ่มีทางไปบ่ย ไหลเข้าในห้องเฮือนเด้อ เงียบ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  ฝนตกลินลงเรื่อยหลายวันบ่เว้นว่าง เออมันไหลเข้าในเฮือนเฮาเองเด้ มันล้างขี้ดินออกตามแคม
สวัสดี
สาวเฒ่าข้างบ้าน
อ๋อคือคิวของดอกอะไรเนี่ย
ปุ๋ย เบิดแล้วพี่น้องเพราะจะเงียบๆซ้ำนี่แหละ อันนี้ก็ง่วงมาเล็มอยู่ทุกมื้อพี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกของพังก็ได้ แล้วก็สิใหญ่ย้อน ใครแต่เฮือนเฮาอ้อมอ้อมแล้วเนาะ อ้อมนี่นี่นะฮะ แล้วก็ทางเฮือนไผเนาะ แต่ก็ยังแล้วบ่คักดอกพี่น้องตารางกับเสื้อผ้าเต็มอยู่ ตอนนี้ยังบ่ได้เมียนเรียบร้อย แจ้งแล้วบัดนี้ผู้ จางปาง ตกซ้ำนี้พอได้มีแห้ง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อนครัวก็เปียกเบิดเลย อยากขึ้นไปเฮ็ด ครัวทงเฮือนพี่น้องพี่น้องนี่ เพราะว่าขังเรียบร้อย เหลือแต่ด้านนี้ยังไม่ทันขัง ผู้แลยามหน้าผู้แลจังสิได้ขังเนาะ กันฝนสาดอันนี้ตกครั้งแรกของปีโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ มาถ่ายภาพบรรยากาศในฝนตกให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเนาะกะตกบ่แห้งพี่น้องตกแป๊บเดียวเนาะกะน้ำพอแต่ ได้ละลิละหยาน้อยนึงแต่ก็บ่อิ่มดอก <laughs> ซ้ำนี้ละพี่น้องไปก่อนเด้อสบายดี